จะมาทำตาม TikTok นะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะมีน้ำแดงแล้วก็น้ำแข็งใส่แล้วก็เกลือใส่นะคะ รอเวลานะคะ แล้วก็เอาออกมาโอ้เป็นน้ำแข็งค่ะทุกคน นี่คือแตงโมนะคะ แล้วก็เอาน้ำสีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ แตงโมเป็นสีอะไรนะคะ ออกมาเป็นสีฟ้าโอ้สวยงาม
กับไม่ร้อง กำไปตัวอุ้ยเฮ็ดเนอว่าใจเปลี่ยนเต้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่แบบมีของกินเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า ไปส่องใน TikTok แล้วก็มาทำดูนะคะว่าจะได้ไหมแล้วเราจะขึ้นให้ดูนะคะว่า มันเป็นยังไงแล้วก็จะทำยังไงนะคะ ก็ตอนนี้ มันจะเป็นคลิปแบบว่า มันใช่เหรอมันทำได้เหรออะไรประมาณเนี้ยน้องคือแบบเฮ้ย ต้องแบบว่าลองทำดูอะทุกคนเราจะขึ้นให้ดูนะคะนี่รหัสเปิดผม เราจะขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนเนาะ ก็จะบอกว่ามัน ถ้าน้องอะไม่เชื่อก็เลยแบบว่าไม่เชื่อไม่ใช่คือแบบมันต้องทำดูแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไรประมาณนี้น้องก็อยากทำดูว่าเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะคะนี่ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะก็จะแบบว่า เป็นน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาน้ำที่เป็นสีแบบเนี้ยใส่แล้วก็ วิกลายเป็นน้ำแข็งได้ยังไงทุกคนคือแบบ มันจะเป็นแบบเอาน้ำแข็งใส่ข้างๆแล้วก็เอาน้ำ อะไรก็ได้แล้วเนาะคือแบบน้ำเหมือน จะเป็นสีอะไรแบบเนี้ย นะคะก็ใส่แล้วก็ เดี๋ยวรอเวลาแล้วมันจะแบบว่าน้ำที่เป็นสีแดงอะ่ะมันแข็งนะทุกคนมันคือแบบเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะจะเป็นได้ไงอะทุกคนแต่ว่าเราไม่รอนะทุกคนเราไม่รอเราก็เลยจะทำให้แบบ เอาน้ำแข็งอะใส่เกลือนะคะ แล้วก็จะคนดูนะคะว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็งจริงไหมเนาะทุกคน แต่ว่าเราจะลองด้วยอันนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำสี นะคะ เป็นหลอดแบบนี้นะคะ นี่เราเอาคุณนายย่า มาดูว่าเป็นไปได้ยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ นี่เราจะใส่น้ำไหมเปิดกล่องถ่ายเลย เราจะใส่น้ำแข็งออกลงไปนะคะ ถ่ายดีนี้ถ่ายดีก๊อกเนี่ย ใส่น้ำแข็งลงไปเร็วเร็วเร็วเราเอานี้ใส่ก่อนเราจะเอาให้ดูนะทุกคน ใส่น้ำแข็งข้างๆแล้วก็ใส่อันนี้นะคะ มันจะรอเวลาเนาะเวลา มันจะนานนะคะทุกคน นี่เราจะใส่น้ำแข็งข้างๆเลย แบบนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำ ใช่ไหม ใส่น้ำนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ เกลือนะคะ ใส่ลงไป ใส่เยอะๆโอ้ยไม่หลง
ไม่ใช่กูไรนะ
<laughs> คือในย่างงง ว่าจะเป็นไปได้ไหมเนาะทุกคนจะเป็นไปได้ไหม <laughs> ขี้มือ ปล่อยให้มันเย็นๆก่อนคนให้แบบว่าแก้วมันเย็นๆก่อน ไม่หลง อัน หลอดอันเนี้ยของอู้ใส่ไปอย่าก่อนใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่เกลือไปเตยน่ะหลอดนี่ที่เป็นน้ำแข็ง จังยืม
อืม โอเค
ไปเตย รอลือ
ไปกู
<laughs> ง่วงนอน
กิน ไปก่อนกินไป
กินไปยังไง กินไปยังไงกินรอ
กินอยู่
ลีละค่ะลี มันน่าจะได้แล้วมือน้องจะแข็งแล้ว
มือมันก็แข็ง
เฮ้ยมันคือได้จริงนะอันเนี้ยเนาะ
ไม่มาถาม
เฮ้ยเป็นจากเขานานนะ
ปิดไฟอยู่นะ
ฮะ
กี่นาทีก็พูดไปดิผมจะรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะต้องรอดู
1 นาที 2 นาทีแหละ
หนึ่ง
เราอย่าไปเปิดกันหรอ
ประมาณหลายนาทีละ
มึงอย่าไปขับที่ไปมันวางแล้ว
ใส่มันวางแล้วก็เอาปิดไว้นะคะ ประมาณกี่นาทีดีอะประมาณ5 นาทีตอนนี้ เราวางแล้วนะเราจะตั้งเวลาประมาณ3 นาทีดีกว่า ตอนนี้37นะคะเดี๋ยวอีกประมาณ37
อืม
40ก็เราจะเปิดนะคะรอก่อนนะคะคือแบบ
โอ้กำลังเลย
มันคือแบบ อาจ อยากจะลองทำดูอ่ะทุกคนว่าจะได้ไหมนะคะ
มันเป็นแมงนี่ดี
เดี๋ยวเปิดดูก่อน
ตื่นเต้นนะ มันก็แค่ยิ้มยะ
อุ้ยมันก็ถ้าไว้นานอ่ะเดี๋ยวเรารออีกครั้งหนึ่ง <laughs> เค็มเกลือ
จะกินทัน
มันไม่ได้ต้องใส่น้ำแข็งเยอะกว่านี้
นั่นตกกับผู้
น้ำ ปิดไว้ รอเวลา
รอไปเลย
ก่อนที่เรารอไว้อยู่เนาะเราจะทำ อย่างอื่นรอนะคะ ตอนนี้เอาไว้ที่นี่ก่อน
ไม่ว่างตรงนี้ร้อนนี่ก็ว่างว่าง
เอาไว้ที่ตรงนั้นแหละตรงที่เขาเห็น ตรงนี้นะคะ
เห็นใช่ไหม
แล้วก็อันนี้แหละ แตงโมนะคะเราจะมาดูคลิปก่อน คือแบบอันเนี้ยเรารอไว้ก่อนนะคะว่าได้หรือไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นน้ำแข็งอ่ะทุกคนอ่ะรหัส ใส่รหัส อันนี้คือเราจะมาดูคลิปนะคะว่า จะเป็นไปได้ไหม คือแบบมาส่อง TikTok นะคะทุกคน อันนี้โอ้ จะเป็นน้ำสีฟ้านะคะแล้วก็ใส่ลงไปในแตงโม แล้วก็ควัดออกมาโอ้เป็นสีฟ้า ใช่เชื่อไหม
ไม่เสียนะไม่เป็น
ด้วยสิเอาด้วยสิ ไม่หลง มันที่เป็นแบบอันแตงเตาเนี่ยเอาน้ำสีฟ้านะใส่ลงไปมันที่เป็นแตงเตาสีฟ้า จะโยม
อายุ
หุยนี่
เชื่อไหม
เอาไม่ให้ได้
เปลี่ยนไปอะไรวะ
มาหูละ
เขาที่เอาลองเอาโคกใส่ด้วย สีน้ำโคกเนี่ยถ้าเอาใส่ลงไปมันก็ที่เป็นสีดำน่ะ ต้องใส่ดูแล้ว
ก็ผมบอกแล้วเอาไปตัว
โอ้น้องก็ไม่รู้ไม่เคยทำอ่ะคือแบบเราจะใส่ลงไปมันจะเป็นสีโคกเหมือนที่เขาทำจริงไหมทุกคน
ไปตัวเนี่ย
ต้องรอดูแบบเนี้ยคุณอาย่าก็แบบว่ารอดูตอนเนี้ยแหละ แป๊บหนึ่งนะคะ เราควัดออกมาก่อน
ควักอยู่แล้วแก
ควัด <laughs> แกะออกมาก่อน อีเมยเอากวางมันมาถ่ายโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ควัดออกมาไม่ถ่ายอ่ะเอาใส่คืน ถ่ายเร็วๆ นี่นะคะ <laughs> แกะออกมา แล้วก็เราจะเอาน้ำโคก ถ่ายไก่อินดีมันมาหันโคกชัดกัน โอเคถ่าย นี่ ว้าว
ดูมือ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรนะ
นี่นะคะ อยู่ไก่อินหันเนี่ย นี่ที่ใส่ลงไปที่ใส่ดีนี่
เออ
<laughs> ไม่ได้อ่ะ <laughs> ถือว่า
จังหวัดตกปดชูๆจ้ะ
มันมาเข้าในพี่เหรอจ๊ะ
ใส่ไม่จังเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อือหือ โอ้เฮ้ย
เยี่ยมเขานี่
เฮ้ย
มาเข้ามาเข้า ใส่แบบนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเข้า
นี่ ไม่น่าทดลองเลยทุกคนสนุกมากเลย
ดูนะ
เฮ้ยทุกคนไม่น่าทำแล้วกัน
หน้าก็เฉยๆ
เฮ้ยล้มเหลว ไม่ได้ทุกคนอาบน้ำครก คุณย่าไปละ
น้ำโคกกับเป็นเขา
เล่นอะไรคะเนี่ย อันนี้คือแบบว่าเรามีหวังแค่อันเดียวอ้าวนั่นฉันไปถ่ายดีพี่ฟังหรอ ตอนนี้เรามีหวังแค่อันเดียวนะคะ <laughs> แตงโมไม่ได้นะคะคือเหมือนที่เราถ่ายเราให้ดูนะคะ ไม่ได้แล้วทุกคนคือแบบเขาโอ้ไม่น่าทำเลย เดี๋ยวคนก็ด่าว่าน้องอะโง่ <laughs> มันไม่ได้นะคะ อย่าหาทำนะคะ ใครก็ไม่น่าทำหรอกเนาะ มีน้องคนเดียวแหละที่ทำอะ คือแบบเขาทำนี่คือแบบ มันเข้าไปหมดเลยอะทุกคน
นี่ก็ใจทั้งหมด นี่ว่า
น้องเหมยเอา พัดจ้า มานั่นน่ะ
เอาพัดเจมานั่นแต่
มาเจ็ดเนี่ย
อันนี้พัดเจแล้วไม่กี่กัน
นี่ทุกคน มันไม่ใช่เลยทุกคนใส่ลงไปแล้วมันคือแบบ มันคือเละอะอันที่แบบว่าเราใส่ลงไปมันเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย
พัดเจเป็นเนี่ย
เละเลย
เนาะ
เออแต่เจ๊นะ เจ๊นี่เจ๊นี่เจ๊นี่ไม่หมอนหนังอะ <laughs> ทุกคนเห็นภาพที่ได้ไหม
ปูเหรอคะเนี่ย
ตลกมาก
ปูเหรอ โอ้แบบออกไปไม่ตี
ไปเลย
เกิน
นี่เราเหลือแค่คาดหวังอันนี้เอง ทุกคนไล่เวลาแล้วนานมากแล้วนะคะน้องจะเปิดดูข้างในว่าจะได้ไหมจะแข็งเหมือนที่เขาทำไหม โอ้ยไม่ใช่ นี่นะคะเปิดออกมา ทำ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  แมวแมวเป็นน้ำอุ้ยนานแล้วนะยังไม่เป็นเลย แสดงว่าเป็นไปไม่ได้แล้วอะทุกคน ใครก็ไม่ฉลาดเท่าน้อง <laughs> มาทำแบบนี้มาทำเหมือนที่เขาไม่ได้สักอันเลย สนุกมากเลยอะทุกคน <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากจะให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะคะสวัสดีค่ะ